อืมกี่
I pity you in your ignorance of the omniscience.
Away hence.
เดี๋ยวนะไม่มีเลือดไม่มีเลือด
Concentration.
เฮ้ยมึงจะฆ่าเพื่อนกูเหรออุ้ย
Double kill. Mine's the place to
เออเออคุยทีมไม่โคตรดีเลย
My an incantation long remembered. Small violation. Of course.
กูต้องกูต้องยิงท่าแรกอ่ะอินกูถึงจะเต็มอ่ะ <coughs> ไอ้มานากูถึงจะเต็มอ่ะ
Nigh unto death.
นอกป้อมมาไว้ยนอกป้อมมาไว้ย
Yes. I'll keep it in mind. Rex Macklin.
เฮ้ย รอคุยกันก่อนปึ๊บ
Approach my path.
This sustains, God remains.
Well away. Unto battle.
อืมอืม อ่ะมึงก็ได้งั้นก็
Enemy.
อืม
Beg the omniscience for forgiveness.
The enemy's bottom tower has fallen.
Whitley.
ปึ๊บ
Boy, flashlight!
โอ้ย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  เหี้ยโคตรทรมานเลย
I'll not be interrupted.
คุยแล้วนายต้องไม่เอาอันติไอ้เหี้ยนายต้องโคตรบ้าเลยว่ะ
Cause for my enemy to dwell on me exclusively.
ดูเลยต้องเล่นดิอันติไม่เอาอัพใบเต็ม
Blessings! Away hence. Forthwith.
สายสกิลไอ้เหี้ยกูละบ้ากูละเหนื่อยใจจริง
Ill luck upon you.
สายแท้งสายแท้งเลยเหี้ย
With speed.
Over yon.
หึมีท่าอะไรเป็นเป็นเออกูยังหาอะไรมีอยู่ว่ามันมีท่าอะไรปาเช่นไหมวะ แล้วนี่คือไม่คิดจะถอยกันเลยใช่ไหมก็คือดันกันอยู่แค่นี้ใช่ไหม
I'll not be interrupted.
มันกันอยู่ตรงนั้นอะมันกันอยู่สามสี่คนอะ เออปล่อยมันไปปล่อยมันไปเนี่ยเราอยู่กันสามสี่คนก็พอ
Light my path.
The enemy's top tower has fallen.
I join
แล้วมึงอ่ะหึแล้วมึงอ่ะขอแล้วกัน
the omniscient. Committed.
มึงยิงเพื่อนกูแล้วก็หึ
Double.
ยิงเพื่อนกูเหรอเอากระชากกูไปได้เดี๋ยวค่อยคุยกัน
The pattern rewoven.
I'm well aware.
ขอให้มีกัดขอให้มีกัด
Triple kill!
มา
An honor!
ขอให้มีกัดคุยโดนโดนกูยิงเทียตายเลยวุฒไอ้โดนกูยิงเทียเลือดมิดหลอดเลย
Thus and so. The spare enlightenment stands ready.
มึงดูอินกูดิ ขอให้กูได้ยิงขอให้กูได้ยิงพอ บวกหลังสี่ห้าไอ้นี่ไงมันได้ท่าขโมยอินไง
Radiant structures are fortified.
ยิงทีนึงขโมยห้า อืม
So it is said.
แล้วจะมี skill สามอีกอ่ะโคตรโหดอ่ะ
The enemy's middle tower has fallen.
ไปเพน
Fine. Such tedium.
A golden thread.
เฮ้ย
Concentration.
My thanks.
Athwart my path.
มายิงกันเบาจัง ฟืดฟืดเลือดหายเลือดหาย
Roshan has fallen to the Dire.
<laughs>
As needs
กูยิงด้วยอินอ่ะยิ่งกูมีอินมากกูยิ่งยิงแรงอ่ะ อีกอะไรเนี่ยกูอ่ะมึงเดี๋ยวมึงดูกูยิงได้กี่นะ
Tornado. Endolium's malevolent
ตายเลย
You are no match for my powers.
ไม่ต้องคุยอ่ะไม่ต้องคุยกับใครเลยลิกี่อ่ะ
Concentration.
อืม
Hearken unto me. Witness a charming hex.
Your top tower is under attack.
เฮ้ย
Well aware.
เอาใครไปวะ
Your top tower is under attack.
ไม่รู้กูคุยกับใครไม่รู้กูยิงใครก็กูคุยกับใครไม่รู้
Your top tower is under attack.
อ้าวลิ กิสวัสดีไทย
The enemy's middle barracks has fallen.
แลนด์
Nigh unto death.
Your top tower is under attack. The enemy's middle barracks has fallen.
Forthwith.
Your top tower is under attack.
This bores me.
เดี๋ยวดิ
Your bottom tower is under attack.
I am committed.
เดี๋ยวบอกอายเลยเดี๋ยวมึงนะโมโห
Such tedium.
มึงแยกแยกดัดได้มาอันหนึ่งได้ไหมกดลองกดลองกด control ใส่ดิ
Unto battle! Thus and so.
มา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 เนี่ยสองตัวไหว
Hither I go.
สามตัวก็ไหว
Wex, wax, wex! Devil, devil! Fragile you are. I'm well aware of it.
มันอยู่ไหนกันหมดนะ ตาเอ๋ เอ้าชิบหาย
So it is said.
เอ้าขี่มันนอนตายอย่างนี้เหรอนะ
One of my favorites.
ปึ๊บไปแล้ว
Mindfully.
เฮ้ยออกเค้กแล้วมั้งเฮียตังห้าพันมึงจะออกอะไรเนี่ยดาบเทพเหรอ
I proceed.
ออกเรเดียนเหรอ
Fight me.
อ่าเดี๋ยวโกนกซื้อของให้อ่ะอ่ะอ่ะโกนกว่าที่ตัวซื้อของอ่ะ
Avowedly.
เนี่ยฝั่งนี้อ่ะเออ
With speed.
<laughs> เอามันกลางอยู่คนไกลนี่อยู่เนี่ยกับกับพี่
Yes. Tis tedious.
Away hence. Claws of Tornadus.
นี่วิกิของเท่ว่ะ แต่กากเกิน
Orbs light my path. As needs be. Over yon.
เอาไปเดี๋ยวกูไปช่วยแล้วมีเฮกสองคนก็เฮกสองคนก็เข้ามาสามตัวก็ไหวอยู่
As I will. I'll keep it in mind. Fine.
เฮกแม่งวุด มึงเข้ามาทำไมนี่
North creep feline.
Radiant structures are fortified.
เข้ามาดิสายเข้ามาดิ ไม่เชื่อเดี๋ยวเราให้คุยกันแป๊บนึง อืม
Be fearless. I remember now what I was about.
The enemy's bottom tower has fallen.
I proceed.
อืม กูก็มีอันตีอ่ะ
So
I must take
ดีดิกิโอ้ยเยอะเกินไปแล้ว
Tis
Silence.
วิว
the and so expected heroes.
The enemy's top tower has fallen.
คือทั้งสกิลหนืดทั้งสองตัวเลย
Knowledge is power.
ฟึด
I'm under attack.
The enemy's top barracks has fallen.
ยิงยิงมันยิงยิงมัน
Away hence.
The enemy's top barracks has fallen.
ยิงมันยิง
Behold from the arcane.
โคยพีทออกของโคตรโคตรไอ้นี่เลยอ่ะโคตร support อ่ะ
Among the realms of all healing.
The enemy's bottom barracks have fallen.
คือ
Hearken unto me.
The enemy's bottom barracks have fallen. You now have mega creeps.
Forthwith. Of course.
ไอ้เหี้ยยิงธรรมดากูก็ร้อยขวาแล้ว
This bores me.
อยากได้ double damage อ่ะ
They'll rue the day they cross me. You dare fight me? Heroics and only spiritual.
กลางกลางคืนครับกลางคืนมันมีผลที่ไหนละไอ้ไฟ
The enemy's middle tower has fallen.
มันใช่ดอทหนึ่ง
The enemy's middle tower has fallen.
นี่ดูดูกูยิงดูกูยิงปึ๊บทำไมไม่เข้าบ้านไปดีๆอ่ะไม่ไม่เข้าบ้านไปดีๆล่ะอีก
My wings
<laughs>
no longer pieces.
แม่งกูแม่งโคตรโหดเลย
Dire victory.
แล้วป้อมาเลือกยิงตัวถูกถูกเฮ้ยนอนแล้วเว้ยเที่ยงคืนแล้วมีเรียนเยอะ